สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเอาใจต่อมเผือกนะคะ กับหัวหน้าทีมกฎหมายท่านใหม่ของ ท่านสนธิลิ้มทองกุล ก็คือทนายปุย หลายๆ ท่านอยากจะทราบว่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ ทนายปุยก็คือชื่อจริงว่านางสาวอัชราแสงขาว เป็นชาวจังหวัดพัทลุง มีพี่น้องด้วยกัน3ท่าน ทนายปุยเป็นพี่สาวคนโต ส่วนน้องชายคนเล็กหรือทนายปอน ชื่อว่านายอภิชาติแสงขาว เป็นน้องชายคนเล็ก ส่วนคนกลางเป็นผู้ชายเหมือนกัน ท่านไม่ได้ออกสื่อเราก็ขออนุญาตไม่พูดถึงนะคะ เป็นชาวจังหวัดพัทลุง คุณพ่อชื่อคุณพ่อฉลอง คุณแม่เป็นหัวหน้าพยาบาล แต่ปัจจุบันเกษียณแล้วค่ะ ชื่อว่าพี่นุช นะคะ ท่านเป็นชาวจังหวัดพัทลุง เรียนจบจากมหาลัยรามคำแหง ไม่ได้น้อยหน้าสถาบันอื่นๆเลย มาฟังเสียงทนายปุยค่ะ
เขาก็ทำงานอย่างเต็มที่ แล้วพยานหลักฐานที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็เข้าสู่สำนวนแล้วทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์เกือบ จะสมบูรณ์เกือบ 100% แล้วอาจจะ 90% ซะด้วยซ้ำไปอะค่ะเงินเริ่มต้น 71 ล้านเนี่ยตอนแรกเนี่ยพี่อ้อยเนี่ยก็มอบหมายให้พี่ทนายสมชาติเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีที่ปากช่องอะนะคะ แล้วต่อมาเนี่ยก็มองเห็นว่าคดีนี้มันเริ่มน่าจะมีความสลับซับซ้อนเพิ่มมากขึ้น ก็เลยมีการขอย้ายสำนวนมาที่กรุงเทพกลับพบว่ามันมีเงิน 39 ล้าน 9 ล้าน แล้วก็ 1.5 ล้านโผล่ขึ้นมา คือพี่ว่าพี่อ้อยเนี่ยมีความสบายใจมากขึ้นตั้งแต่มาพบคุณสนธิมากกว่าค่ะ
พี่อ้อย ให้ดูแลเกี่ยวกับคดี ทุกคดีนะครับครบถ้วนในส่วนของทั้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย ครบถ้วนครับเชื่อว่า นำไปสู่ การลงโทษ ผู้กระทำความผิดได้